มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก อะไรอะขนตาเหรอ ขนตา อ๋อ เอาตรงนี้เลยได้ปะ ได้มาแล้วขนตา เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะแหวนทองเหรอ แหวนทองเหรอ จะไปหา อ๋อ ห้องครูไง ครูอยู่ไหมอะไม่มีใครอยู่เนอะ ครูไม่อยู่เนอะมีไหมอะเฮ้ย เจอแล้ว ข้างในมีแหวนไหม เย้ เจอแล้ว แหวนทอง ไม่มีใครอยู่เนอะ เรามากินกันเลย อย่างสุดท้าย กบเหรอ กบอยู่ไหนอะฝนก็ไม่ตกจะได้ยินเสียงกบไหมเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ได้ยินเสียงกบอะ กบอยู่แถวนี้ป่ะ เฮ้ย เจอแล้วกบเจอแล้ว ได้มาแล้วกบ ดูดิ น่ารักมากเลยอะเรามากินกันเลย อืม มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก อะไรอ่ะ เด็กเหรอ เด็กเหรอ เด็กก็ต้องอยู่ในถังขยะสิ แถวนี้จะมีไหมอ่ะ เด็ก เออเดี๋ยวนะ ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เด็กอยู่ไหนวะ เด็ก เด็กอยู่ไหน อยู่นี่ปะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว นี่ได้มาแล้วเด็ก เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอ่ะ มะเขือม่วงเหรอ ทำไมมันเหี่ยวๆอ่ะ แก่แล้วแน่เลย ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมอ่ะ หืมกับไม่เข้า สุดท้าย ฮะ บ้านเลยเหรอ บ้านเหรอ จะเอาหลังไหนดีอ่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เอาหลังนี้ก็ได้ ใกล้ดี อะ อะ ฟันหลุดเลยอ่ะ ทำไมอ่ะโรยพริกไทยแล้วไม่น่าจะแข็งแล้วนะ หรือหรือว่าพี่จะแพ้ปูนซีเมนต์นะอืมขอร้องล่ะ พี่ได้แพ้ปูนซีเมนต์เลยนะ ถ้าพี่แพ้ปูนซีเมนต์นะพี่คงนอนกินบ้านกินเมืองต่อไปไม่ได้แล้วว่ะมากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอ่ะ เครื่องมือช่างเหรอ เครื่องมือช่างใครเขาจะมาทิ้งไว้ในป่าแบบนี้เล่าเครื่องเฮ้ยเจอแล้วเครื่องมือช่างเอ๊ะทำไมมีคราบแดงๆติดอ่ะถ้าเถอะกินได้เหมือนกันแหละได้มาแล้วเครื่องมือช่างเรามากินกันเลยอย่างที่สองอะไรอะรังผึ้งเหรอรังผึ้งเนี่ยนะจะไปหาที่ไหนเฮ้ยหมดได้ยินเสียงรังผึ้งอะอยู่ตรงไหนอะรังผึ้งรังผึ้งอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยเจอแล้วรังผึ้งได้มาแล้วรังผึ้งเรามากินกันเลยอ่ะ ไม่กินแล้วตาอิโมจิอะกินตาอิโมจิต่อก็ได้อย่างสุดท้ายแมงมุมเหรอแมงมุมต้องอยู่ที่มันอับสิแปลว่าแมงมุมต้องอยู่ตรงนี่เอ้าไม่มีนี่แมงมุมอยู่ไหนอะ แมงมุมแมงมุม